สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sweet Lemongrass Massage นะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมา ทำคลิปนวดไทยนะคะ ซึ่งถ้าใครๆได้ติดตามช่อง Sweet Lemongrass Massage มาตั้งแต่ต้นเนี่ย เราได้แชร์ประสบการณ์ หรือสาธิตการนวดเท้า เพื่อสุขภาพ แล้วก็นวดออยเพื่อสุขภาพไปแล้วนะคะ หลังจากนี้พี่อ้อยจะทำคลิปนวดไทยเพื่อสุขภาพค่ะ นวดไทยเพื่อสุขภาพนี่ข้อบ่งชี้ของการนวดไทยเพื่อสุขภาพคือจะช่วยแก้ปวดเมื่อย กล้ามเนื้อของร่างกายในส่วนต่างๆนะคะ เช่นบ่าไหล่ หลังแขนขา ศีรษะนะคะ คืออาการเหล่านี้นี่ต้องเป็นสาเหตุเกิดจากการ ทำงาน หรือว่ากล้ามเนื้อตึงนะคะ หรือว่าปวดศีรษะนี่ก็คือเกิดจากความเครียดนะคะ การนวดเพื่อสุขภาพก็จะช่วยทำให้อาการเหล่านั้นหายไปนะคะ สำหรับ ลูกค้าบางท่าน อาจจะยังไม่รู้ว่าการที่เราจะต้องมานวด เราจะต้องรู้ตัวเราด้วยนะคะว่า คือถึงแม้จะเป็นการนวดเพื่อสุขภาพ เราก็ต้องรู้ว่าข้อห้ามข้อควรระวังมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น ถ้าเรามีอาการไข้นะคะ จะห้ามนวด ถ้าสมมติว่าคุณมีอาการไข้ วัดอุณหภูมิแล้วได้ สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ คืออันนั้นคือห้ามนวด เพราะว่าการนวดนี่คือจะทำให้ระบบไหลเวียน ร่างไหลเวียนของเลือดสูบฉีดได้ดีขึ้น และจะทำให้เราตัวร้อนมีอาการไข้ได้เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้คือคือข้อห้ามอย่างแรกนะคะในการนวด ส่วน ข้อที่สองก็คือ ใครที่มีประสบอุบัติเหตุ มีกระดูกแตกหัก หรือว่าปวดร้าวนะคะ บริเวณนั้นน่ะเราจะห้ามนวด เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆนะคะ ต้องการที่จะไปนวด เราต้องรู้ด้วยว่าเออเรามีไข้ไหม เรามี ส่วนไหนของร่างกายที่แตกหักไหม เราต้องแจ้ง แจ้งเขานะคะ แล้วข้อต่อไป คือ ห้ามนวด คนที่เป็นโรคหัวใจ นะคะ หรือโรคเบาหวาน หรือโรคความดันโลหิตสูงที่วัด มิลลิเมตรประหลอดได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ต่อร้อยนะคะ คืออันนี้คือห้ามนวด สำหรับโรคพวกนี้นะคะ คือถ้าคุณอยู่ในในช่วงภาวะที่เรายังคุมอาการ รักษาเนี่ยยังยังคุมอาการยังไม่ได้ คือก็ต้องห้ามนวดนะคะ ไม่ใช่ว่าเราแค่ต้องการจะนวดเพราะปวดเมื่อย แต่ว่า เราไม่แจ้งพนักงานนวดว่าเรามีโรคประจำตัว ต่างๆเหล่านี้ คือผลเสียมันจะเกิดกับตัวผู้ ผู้ที่จะไปนวดเองนะคะ แล้วก็ผลเสียที่ตามมาก็คือ ถ้าเป็นพนักงานนวดถ้าเราไม่สอบถามลูกค้าว่าเขามีโรคประจำตัวอะไรไหมเนี่ย พอเรานวดไปแล้ว ลูกค้าอาจจะอาการหนักขึ้น มันก็จะไม่ดีกับตัวผู้นวดเองและผู้ถูกนวดด้วยนะคะ มันจะมี ปัญหาเรื่องสุขภาพตามมา หรืออาการทำให้อาการหนักขึ้นนะคะ โรคมะเร็งก็ห้ามนวดนะคะ ส่วนที่ที่เป็นอาการตรงนั้นน่ะคือห้ามนวดบริเวณที่ เป็นมะเร็งนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่นวดเลย แต่พอเป็นมะเร็งสมมติว่าเป็นช่องท้อง เราสามารถนวดแขนนวดขาได้ แต่อยู่ในอยู่ในข้อควรระวังและข้อห้ามในตัวสำหรับโรคมะเร็ง โรคหัวใจนี่คือ คือค่อนข้างจะสติ๊กนิดนึงนะคะ แล้วข้อต่อไปก็บริเวณที่เป็นแผล เป็นแผลเรื้อรังหรือแผลติดเชื้อได้ง่าย นะคะ อันนี้ก็ห้ามนวด เป็นบริเวณที่เป็นผิวหนังที่เกิดอาการติดเชื้อฉับพลัน มันจะทำให้ เวลาเรานวดมือผู้นวดอาจจะไม่สะอาด มันจะทำให้ติดเชื้อลามไปได้เร็ว นะคะ แล้วก็อีกข้อถัดไปก็คือโรค ติดต่อในระยะที่มีการแพร่เชื้อนะคะ คือที่ห้ามนวดนี่ ผู้นวดเอง เวลาเราไปนวดลูกค้านี่เราสัมผัสกับตัวเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่า ลูกค้า มีโรคติดต่อ ที่อยู่ในระยะติดเชื้อเฉียบพลันเนี่ย คือ ถ้า พนักงานนวดไปสัมผัสตัวเขา มันอาจจะติดตัวเราได้นะคะ ข้อต่อไป บริเวณที่มีการบาดเจ็บภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง สมมติว่า เราไป เดินบนฟุตบาทเนี่ย ข้อเท้าแพลงมา มันจะเกิดอาการเจ็บ บวม บางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่า เออ อาการแบบเนี้ย เราไปให้หมอนวดนวด หรือว่าไปเข้าร้านนวด มันจะ มันจะดีขึ้นนะคะ ซึ่งอันนั้นคือ เข้าใจผิดนะคะ ถ้าเกิดว่า ประสบอุบัติเหตุหรือข้อเท้าแพลงข้อเท้าบวมเนี่ย ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ห้ามนวดนะคะ เราต้องหาน้ำเย็นหรือน้ำแข็งมาประคบ เพื่อที่จะไม่ให้ บริเวณนั้นเกิดอาการบวม นะคะ อันนี้คือห้ามนวดบริเวณที่ข้อเท้าแพลงหรือว่าอาการที่บาดเจ็บภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง พอหลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงไปแล้ว เราก็มาพิจารณาอีกทีว่าสามารถนวดได้ไหม นะคะ ส่วนข้อต่อไปคือ บริเวณที่ผ่าตัด คนที่ผ่าตัด ในระยะเวลา หนึ่ง เดือน นั่นคือแผลผ่าตัดยังไม่สมาน ยังไม่หายสนิทนะคะ พอเราไปนวดแผลอาจจะเกิดปริได้ จริงๆแล้วควรจะหลังจากผ่าตัดไปแล้ว สาม เดือน แต่เราก็ต้องบอกพนักงานนวดเขาด้วยนะคะว่าเรามีผ่าตัดตรงไหนบริเวณไหน คือมันก็ยังอยู่ในในช่วงที่เราต้องระวังอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามานวดไทย การดัดการยืด มันก็จะสามารถทำให้แผลที่ผ่าตัด เกิดอาการบาดเจ็บซ้ำได้นะคะ ข้อต่อไป คือผู้ป่วยที่ยังรับยากับคลินิก นะคะ คือตัวยา วาฟารินที่มีความผิดปกติของอ่า การไหลเวียนของเลือดหรือว่าเลือดแข็งตัวนะคะผิดปกติ มีประวัติความผิดปกติของ เลือดไหลไม่หยุดเวลาเราโดนแผลอะไรเงี้ยมีแผลบาดแผลเงี้ยเลือดไหลไม่หยุด นะคะเพราะว่าการนวดเนี่ยมันมันจะเป็นการทำให้เลือดสูบฉีด พอเรามีโรคแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเวลา ถ้าเกิดว่ามันมีเลือดซึมออกมาหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าเลือดแข็งตัวเฉียบพลันอะไรพวกนี้เกี่ยวกับระบบของเลือดเนี่ยนะคะผิดปกติ ก็ห้ามนวดนะคะห้ามนวด อันนี้คือ มันจะเป็นประโยชน์กับตัวผู้ ผู้มารับการนวดนะคะหมายถึงลูกค้าคุณต้องรู้ตัวคุณว่าคุณมีโรคพวกนี้อยู่ นะคะ แล้วข้อต่อไปก็คือผู้ที่มีภาวะ โรคกระดูกเสื่อม หรือกระดูกเปราะนะคะอันนี้ก็อันตรายสำหรับผู้ ผู้มามารับการนวดนะคะ คือสมมติว่าคุณมี โรคกระดูกเปราะ การนวดไทยนี่ค่อนข้างจะอันตรายสำหรับคนบุคคลที่มีโรคต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะว่าการดัดการยืดหนึ่งคือ เราอยากนวดอันนี้เข้าใจได้ว่ามันจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเราอยากนวดจริงๆเราก็ต้องเข้าใจต้องแจ้งพนักงานว่าเราเป็นโรคนี้นะคะ แล้วต้องพนักงานก็ต้องมาดูว่าคุณเป็นขั้นไหนเป็นรุนแรงขั้นรุนแรงหรือเปล่า คือถ้ายังไงก็คือถ้าเป็นโรคกระดูกเปราะเนี่ยแค่ให้ลูกหลานบีบๆจับๆก็พอ ห้ามดัด ห้ามยืด ห้ามกดแรงๆนะคะ เพราะสามารถทำให้กระดูกที่มันเปราะอยู่แล้วหักได้ง่ายนะคะ คือข้อมูลเหล่านี้ถ้าสมมติว่า เราเป็นคนที่จะไปนวดเนี่ยถ้าเรารู้ไว้มันก็จะป้องกันตัวเราเองด้วยในการที่ จะไม่ให้เกิดอันตรายกับตัวเองนะคะ พี่อ้อยเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่ทราบ ว่ามี ปัจจัยอะไรบ้างที่ ห้ามในเรื่องของการนวด นะคะ ซึ่งบางข้อบางจุดนี่คือการนวด สำหรับผู้เชี่ยวชาญจริงๆหรือคุณหมอที่เขาเรียนมาด้านศาสตร์ ที่ลึกๆเฉพาะจริงๆน่ะ เขาอาจจะนวดให้ได้แต่ว่าคุณต้องเข้าไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลหรือว่าเป็นเป็นคลินิกที่เขารับรักษานะคะแต่ถ้าคุณเดินเข้าไปร้านนวดทั่วไปร้านนวดเพื่อสุขภาพนะคะส่วนมากแล้ว therapist หรือพนักงานนวดเขาจะถูกอบรมมาเพื่อที่จะนวดเพื่อผ่อนคลายนะคะไม่ใช่การแก้อาการเพราะฉะนั้นพี่อ้อยเคยเจอลูกค้าประเภทที่ว่าเดินเข้ามาเขาคาดหวังกับเราสูง เพราะว่า ร้าน Sweet Lemongrass นี่ค่อนข้างจะจะมีชื่อเสียงใน TripAdvisor พอลูกค้าอ่านคอมเมนต์ของของคนอื่นมาว่าเออนวดดีนั่นนู่นนี่เขาก็จะคาดหวังว่า ร้านเราจะต้องแก้ปัญหาให้เขาได้ซึ่งเขาเป็นโรคที่เราไม่สามารถจะนวดได้ เคยเจอค่ะเหตุการณ์แบบนี้เจอกับตัวเองพอเราปฏิเสธไปเขาโกรธมากเลยแต่เราจะต้องปฏิเสธลูกค้านะคะถ้าเกิดว่าเข้ามาในเคสที่เราไม่สามารถที่จะนวดให้ได้ นะคะอย่าไปกลัวหรือว่าอย่าไปเสียดายว่าเฮ้ยลูกค้าเนี่ยเขาเราเสียดายว่า เอ่อ เสียดายเงินเล็กๆน้อยๆนะคะอันนี้คือเราต้องตัดใจอย่าไปเสียดายถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาคือ เขาสามารถที่จะฟ้องร้องเราได้นะคะ เพราะฉะนั้น ข้อ จำกัดในเรื่องพวกนี้ทั้งผู้ นวดเอง therapist หรือว่าลูกค้าที่จะเข้าไปรับการนวด ก็ต้องรู้ด้วยว่าข้อจำกัดในการนวดเพื่อสุขภาพมีอะไรบ้างแต่ถ้าใครมีปัญหาจริงๆในเรื่องที่จะต้องมาแก้แก้เส้นที่เขาเรียกว่าแก้เส้น คุณต้องเข้าไปคลินิก รับรักษาโดยตรงที่เขาขึ้นป้ายว่า นวดแก้อาการ ซึ่ง ร้านเหล่านั้นน่ะเขาจะนวดเฉพาะทางที่ ที่ไม่ใช่การนวดเพื่อสุขภาพนวดเพื่อสุขภาพนี่ก็จะแก้ปัญหาได้เฉพาะเวลาคุณมีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรม ปวดตึงกล้ามเนื้อเกิดจากการทำงานหรือความเครียดนะคะ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่อ้อยคิดว่าหลายๆ เพื่อนๆหลายๆคนคงพอจะเข้าใจเพิ่มขึ้นในเรื่องข้อจำกัด หรือว่าข้อบ่งชี้ในในการนวดเพื่อสุขภาพกับการนวดแก้อาการ จะแยกเป็นสองส่วนนะคะ นวดเพื่อสุขภาพคือสามารถเดินเข้าไปแล้วก็ ถ้าพนักงานเขาถาม อย่าไปคิดว่า เอ๊ะ มาละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวมาอยากรู้เรื่องปัญหาสุขภาพฉันทำไม อันนั้นไม่ใช่ว่าเขาจะละลาบละล้วง นั่นคือเขาถามข้อมูลเพื่อที่จะเอามาประกอบการนวดว่าเขาจะต้องระวัง หรือว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะนวดได้ พนักงานเขาจะบอกว่า อ๋อ อ๋อ คุณผู้ชายคะ คุณผู้หญิงคะ ในเคสนี้เราไม่สามารถที่จะรับนวดได้ เขาจะแนะนำให้เราไปร้านที่ เขารับแก้อาการโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆพี่ๆที่ที่ได้ดูคลิปพี่อ้อยอยู่วันนี้นะคะ ก็ทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่อ้อย แค่นี้ก่อน แล้วก็คลิปหน้านี่ จะมาสาธิตการนวดไทยเพื่อสุขภาพ ขั้นพื้นฐานให้กับน้องๆ คนที่สนใจอยากจะ เรียนนวดเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพเป็นทางเลือก หรือไม่ก็ไปนวดให้ปู่ย่าตายาย พี่ๆน้องๆ หรือนวดให้แฟนเรานะคะ ซึ่งไม่เกิดอันตราย นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิป และหวังว่า เพื่อนๆ จะติดตามในคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้พี่อ้อยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ